สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูไข่ต้มจากหม้อทอดไร้น้ำมันกันค่ะ เป็นคลิปสั้นๆง่ายๆนะคะ ที่จะบอกเทคนิควิธีในการต้มไข่โดยที่เราไม่ต้องใช้เตาแก๊สนะคะ มีแค่หม้อทอดใบเดียวก็สามารถทำได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการต้มไข่ของเรานี้ใช้อะไรบ้าง วัตถุดิบก็มีแค่ไข่ไก่อย่างเดียวเลยนะคะ ส่วน อุปกรณ์เนี่ยก็จะมีแค่หม้อทอดไร้น้ำมันหม้อเดียวเท่านั้นนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเวลาเราทำไข่ต้มในหม้อทอดเนี่ยเราทำยังไงนะคะ วิธีการก็ง่ายมากๆเลยนะคะเพื่อนๆเราแค่เอาไข่ไก่เนี่ยนะคะใส่ลงไปในหม้อทอด แล้วเดี๋ยวเราจะเอาเข้าอบในหม้อทอดนะคะ โดยเราจะใช้อุณหภูมิอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาค่ะ ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ หก นาทีนะคะแต่ว่าเพื่อนๆคะไข่ที่เราใช้เนี่ยนะคะเป็นไข่อุณหภูมิห้อง ถ้าหากว่าเพื่อนๆใช้ไข่ที่เพิ่งออกจากตู้เย็นเลยเนี่ยนะ ให้บวกไปอีกประมาณครึ่งนาทีนะคะ หรือว่าถึงหนึ่งนาทีเลยนะ มันขึ้นอยู่กับความเย็นที่เราออกมานะคะ เพราะว่าถ้าไข่เย็นๆเนี่ยเอามาทำได้เหมือนกัน แต่ว่าก็ต้องระวังการแตกไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ต้องระวังในเรื่องของความสุกที่มันจะไม่พอดีกับใจเราอะนะคะ อันนี้เรียบร้อยแล้วง่ายมาก เราแค่เอาไปเข้าหม้อทอดได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเข้าแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไข่ที่หกนาทีของเราเนี่ยจะเป็นยังไง พอเราเข้าหม้อทอดจนครบหกนาทีนะคะ เพื่อนๆสิ่งที่เราต้องทำคือรีบเอาเขามาน็อกในน้ำเย็นเลยนะคะ เพื่อไม่ให้ไข่มันสุกมากไปกว่าเดิมนะคะ เพื่อนๆยิ่งมีน้ำแข็งยิ่งดีนะ อันนี้พอเราน็อกในน้ำเย็นแล้ว เดี๋ยวอีกสักพักเนี่ยเราค่อยมาปอกเขาเพื่อเช็คดูว่าไข่ของเราเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็พักเขาเอาไว้จนเขามีความเย็นเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาตอกให้ดูว่าด้านในของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะคะ เนี่ยนะคะเพื่อนๆไข่ก็จะมีความเยิ้มแบบนี้เลยนะ คือไข่ขาวเนี่ยก็ยังไม่ได้สุกดี จริงๆถ้าชอบไข่ขาวให้มันสุกมากกว่านี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถ เอาเขาไป นึ่งต่ออีกประมาณนาทีหนึ่งได้นะคะ หรือว่าบวกเพิ่มไปเลยตอนที่เรา อบในหม้อทอดนะคะ เนี่ยไข่ขาวจะยังมีความไม่สุก ซึ่งเราเนี่ยเป็นคนชอบกินไข่ประมาณนี้นะคะ เราไม่ชอบให้มันสุกมากเกินไปนะ ก็ เรียกว่าเป็นไข่ลวกแล้วกันเนาะ ไม่เชิงว่าเป็นไข่ต้มยางมะตูมเท่าไหร่ก็เป็นไข่ลวกง่ายๆนะคะ ก็ หวังว่าเพื่อนๆ หลายๆคนจะกล้าเอาไปทำตามกัน เพราะว่าบางคนอาจจะชอบรู้สึกว่าไข่ที่เอาไปเข้าไมโครเวฟเข้าหม้อทอดเนี่ย เวลาเอาออกมาใช้เนี่ยมันจะระเบิดอะไรทำนองนี้นะคะ ชีวิตเราจะได้ง่ายขึ้นนะ เช้าๆเวลารีบๆ เอาไข่ใส่หม้อทอด เอาเวลาไปแต่งตัวอาบน้ำอะไรเงี้ย ออกมาก็ได้กินแล้วนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิป ซึ่งเราจะลงคลิปทุกๆวันตอนหนึ่งทุ่มตรงค่ะ ก็ฝากกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่อยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะคะ เราจะได้เก็บเอาทุกๆคำติคำแนะนำของเพื่อนๆมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ